มันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยภาพเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงาทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปตรวจมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวาพี่น้งนองๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่พน,น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิฟค,คิดจะกล้าตัวตายด้วยนะยังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะ ถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับไทยคิดอย่างนั้นยังอย่างแต่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมทีนห้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้นจากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 น,น,นมาเป็น เกือบปกติทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยทำให้ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสางารานป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้